สวัสดีค่ะ มีประกันหรือยังคะ สนใจทำประกันไหมคะ ทำไมคนเราพอเจอประกันแล้วต้องหยีด้วยคะ สวัสดีค่ะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะรอบๆตัวเราต้องมีเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเราอย่างน้อยคนหนึ่งอะที่แบบเป็นคนขายประกันนะแล้วเรารู้สึกยังไงกับเขาคะ มั่นใจเลยว่าหลายคนบางทีจะต้องมีความรู้สึกแบบอุ๊ย ขายประกันอย่ามายุ่งกับฉันอย่าโทรมาไม่อยากซื้อมีแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยอ่ะมันต้องมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นบ้างเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเองเราก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นก็จะรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะประกันนะคะมันมีประโยชน์นะแต่ว่าสิ่งที่แบบทุกคนไม่ชอบหรือว่าทุกคนกลัวมันอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนวิธีการเข้าหาการขายมันดู hard sell อะมันดูแบบตามตื้อดูบังคับอะไรแบบเนี้ยแต่รู้ไหมคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยบางทีเขาต้องวิ่งเข้าหาเลยนะหรือว่าอยากจะมีอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมีอัตราการถือกรมธรรม์ที่เอ่อหนึ่งคนเนี่ยประมาณสามกรมธรรม์แต่ในขณะที่คนไทยเนี่ยประมาณแบบหนึ่งกรมธรรม์อ่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของการมีประกันใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วพวกเราหลายๆคนบางทีที่มีประกันเนี่ย รู้หรือเปล่าคะว่าประกันของเรามันคุ้มครองอะไรบ้างเอาเคยคุยกับหลายๆคนนะบางคนยังไม่รู้เลยว่าแบบฉันทำอะไรลงไปบ้างอ่ะฉันประกันนี้คุ้มครองอะไรก็ไม่รู้เหมือนแบบบางทีโดนพุช พุชซื้อ <laughs> ก็ซื้อแบบน่ารักช่วยกันแบบว่าอุดหนุนอะไรเงี้ยแต่บางทีเราเราไม่รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าค่ะวันนี้ออยแนะนำเลยนะคะอยากให้เนี่ยทุกคนลองกลับไปดูกรมธรรม์ของตัวเองที่มีอยู่ว่าแบบสิ่งที่ฉันซื้ออ่ะมันมีความคุ้มครองอะไรบ้างมันใช่สิ่งที่ฉันต้องการหรือเปล่าแล้วมันครอบคลุมนะคะกับ ภาระหรือว่าแบบสิ่งที่เป็นชีวิตของเราอะที่จะสามารถแบบครอบคลุมได้พอหรือเปล่า มูลค่าชีวิตของเราเนี่ย เพื่อที่ว่าวันหนึ่งอะค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคเรามีสิ่งเนี้ยคอยดูแลเราอยู่ประกันเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทำตามความจำเป็นแล้วก็ตามความสามารถในการชำระเบี้ยของเราเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าบางทีเนี่ยพวกประกันชีวิตต่างๆมันเป็น long term ที่เราจะต้องจ่ายเนาะจ่ายกันยาวๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้วางแผนการเงินเนี่ยค่ะเราก็บางทีความสามารถในการชำระเบี้ยเราอาจจะไปไม่ถึงกับช่วงเวลาที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้เราเสียผลประโยชน์เนาะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราทำไว้แล้วเนี่ยค่ะอย่าลืมบอกคนข้างหลังเราไว้ด้วยนะว่าเรามีการทำหลักประกันอะไรไว้ให้เขาบ้างอย่าลืมแจ้งผู้รับผลประโยชน์ของเรานะคะหรือว่าคนข้างหลังที่เราอยากจะให้ความคุ้มครองตรงนี้เมื่อวันที่เราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไปสู่เขาเนี่ยให้เขาได้รับรู้ด้วยเนาะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแบบทำแล้วแบบไปไม่ถึงเขานะคะเสียดายแย่เลยนะคะแล้วก็วันนี้อย่าลืมกลับไปดูกรมธรรม์ความคุ้มครองของทุกคนกันนะคะว่าสิ่งที่เราทำไว้เนี่ยครอบคลุมแล้วก็เพียงพอกับความจำเป็นแล้วก็ความสามารถในการชำระเบี้ยของเราไหมนะคะใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับกรมธรรม์นะคะก็แชร์มาถามกันได้นะคะที่ ไลน์ at prudentbroker เนาะเอายินดีตอบทุกคำถามนะคะไม่ใช่ว่าขายกันอย่างเดียวนะคะเราสามารถมาแชร์ความรู้กันได้ด้วยค่ะ